การที่จะทำจิตใจของเราเข้าถึงพระนิพพานมันก็เป็นของไม่ยาก พยายามตัดอารมณ์ของความชั่วให้หมด ขึ้นชื่อว่าอารมณ์อารมณ์ใดเป็นปัจจัยของความชั่วโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราเห็นกันง่ายๆ ก็อารมณ์ที่มีการฝ่าฝืนศีลห้าประการ ศีลห้าประการนี้จัดว่าเป็นเป็นสภาวะคืออารมณ์ของความดี ถ้าหากว่าละเมิดศีลห้าประการข้อใดข้อหนึ่งก็ตามทีนั่นชื่อว่าเราสร้างความชั่วให้เกิดกับจิต นี้ขึ้นชื่อว่าความชั่วทั้งหมดพระพุทธเจ้ากล่าวว่าจงพยายามละเสียคือการละด้วยกำลังของจิต เมื่อจิตเราละความชั่วแล้วกายวาจา กายวาจาทั้งสองประการมันก็ละด้วย เพราะกายกับวาจานี่มันจะทำหรือว่ามันจะพูดก็เป็นไปตามจิตสั่ง ถ้าจิตสั่งดีวาจาก็พูดดีกายก็พูดดี ถ้าจิตมันสั่งชั่วกายก็พูดชั่ววาจากายก็ทำชั่ววาจาก็พูดชั่ว นี่เราก็มานั่งคุมกำลังที่ใจของเราว่าเราจะเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ นี่การเจริญพระกรรมฐานเขาทำกันแบบนี้ ไม่ใช่สักแต่เพียงว่าทำกัน <coughs> ทำกันปีเป็นปีๆเอาดีอะไรกันไม่ได้